ช่องนั้นแหละครับ ผมไม่อยากพูดชื่อช่อง วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า คนสามคนนี้สามารถเอาชีวิตรอดจาก Squid Game ได้ไหมครับ ทุกคนออกมาเลย
ออกยังไงอะ
ก็ออกมาสิ
มันออกไม่ได้
นี่ไง
ไม่มีปุ่ม
มันปุ่มมันอยู่ข้างนอกโอเคโอเค
โอ้ย sorry โอเค ทุกคน
หยุดตีกันได้เร็ว
ห้องแรกขึ้นมา
อ่ะ
ตามไปทางสีเขียวเลย
อ่า
อันนี้สีแดง
สีเขียว ตามไปเลย ใครผิด โอ้โอ้โอ้อย่า โอเคทุกคน อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งเดิน
ไม่มีอะไรเลย
อย่าเพิ่งเดิน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เกมแรกก็คือ A I O U ทุกคนจะต้องดูตามสี ถ้าสมมติสีแดงคุณก็ต้องหยุด
ขอเพิ่มแสงหน่อย
โอเคนะ
เรามองไม่เห็น
ทุกคนมาได้
มายังไง
ก็เดินมาเลย เดินมาเลย รู้สึกว่ามีคน
เดิน เดินยังไงไม่เข้าใจ
คือต้องเดินตามที่สมมุติสีแดงก็ห้ามเดินตามกระจกที่คนผู้คุมดูอะถ้าเป็นสีเขียวค่อยเดิน
เอ้า เออไม่เห็นตาย
นี่คือครั้งเดียวนะไว้ชีวิตนะครับ
อ๋อคือต้องดูไอ้ที่ผู้คุมกดเอาเปิดประตู
โอเค โอเค อันนี้ไว้ชีวิตนะครับ โอเค ตอนนี้เหมือนว่า <laughs> ทุกคนจะผ่านแล้วนะครับแบบ easy โอเคนะครับ
ไม่เขาไม่ได้ขาย
เราจะไปดู
โอเคด่านต่อไปคืออะไร
ด่านนี้มันอาจจะงงหน่อยนะครับ ด่านต่อไปจะเป็นด่านนี้ครับ ตามมาเลย
อยู่ไหนอะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตามมา
อ๋อสี
ทางสีส้ม
โอเค
แล้วกดปุ่มนี้เลย เพื่อจะเอาเอฟเฟกต์ haste สามารถเลือกรูปได้นะครับ รูปง่ายๆไม่เหมือนหนังครับ เลือกรูปไหนแล้วก็แกะสลักของตัวเอง ผมรู้ใครยังไม่อยากเล่นเกมนี้ก็ออกไปได้
ไปไหนอะ
เซนออกไปก็ได้นะ เซนลองไปดูที่ห้องควบคุมสิ เซนจะได้เห็น
ไม่ควบคุมไม่ได้พี่สร้างปุ่มบนหัว
เซนมานี่หน่อย เซนมานี่หน่อย เซน
อ่ะให้กด
ทางนี้
ปุ่มข้างล่าง
อ่ะอันนั้นใช่ต้องกดตรงนี้
อ๋อโอเคโอเค
ตามมานี่
โอเค
เซนตามมาห้องนี้ ตามมาเซน
เราไม่พูดหรือไม่ได้
ก็เราไม่ได้เป็นอะไร
เซนตามมาฮะมา
survivor
อ๋อผิดทางผิดทางเซนผิดทาง
ก็กดปุ่มก็เปลี่ยน survival ไง
คนสร้างแบบยังลืมอ่ะ ลืม โอ้ย sorry ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้ โอเค เซนทางนี้ ให้เราไปปุ่มนี้ ไม่ผิดปุ่มผิดปุ่ม
ไป survivor แล้ว อ๋อโอเครู้แล้ว
นี่ก็ผิดปุ่ม โอ้โห ผิดห้อง
ยาจอมทัพ
อ๋อ ทางนี้
เย่
ทางนี้ เซน ทางนี้ชาร์ปอยู่
พี่รับเป็น survivor แล้ว
เซน มาตามชื่อเนี่ย ทางนี้เลย
เฮ้ยหยุดตีหยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกัน
อ่ะ
เหมือนเราจะเห็นว่ามีคนยืนหยุดตีกันนะครับ
แล้วคุณออกทำไม
อาจจะต้องถูกการลงโทษ นี่คือครั้งแรกที่ผมมา เล่นเกม Minecraft กับเพื่อนผมนะครับ
เดี๋ยวตีตีกัน ตีกัน
โอเคนะครับ
แกะสลักไปแกะสลัก
เราจะมาดูการแกะสลักนะครับ เหมือนว่าจะมีคนแกะสลักไปได้เยอะอยู่นะครับ
แกะยังไงถ้าแกะไม้อยู่
นี่คือการแกะเหรอเนี่ย โอ้โห หยุดแกะไม้ หยุดแกะไม้
You get my
ตายนะ
ขอโทษขอโทษอย่าฆ่าเขา
ให้แกะอะไรอ่ะไม่รู้วิธีแกะอ่ะ
แกะที่ obsidian เลย ขุดที่ obsidian
อันนั้นไหน pickaxe อะ
ใช้ effect haste ที่ปุ่ม
มือเปล่าๆนี่นะ
ใช่ใช่
กิฟได้ไง
เขาออกมาดิ
เราจะมาซ่อมนะครับ เพราะว่ามีคนที่เอาไปแกะไม่รู้ครับ
Lisa, I'm gonna open the door for you. Come back.
โอเค thank you thank you Say open the door open oh thank you thank you no open no
อย่า เหมือนว่า มันจะมาได้โดยที่มันไม่ค่อยจะดีอะแกะ
อ่ะคุณเร็วดีดิ
เขาบอกแล้วยังไม่ทำกันสักคนเลย
เร็วก็บ้าแล้ว ผิดที่
เออ what
เอาไปผิดห้องนี่ว่ะ
เออ
ออกมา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 
เขาไม่เข้าเขาไม่เข้าอันนี้
ออกมาออกมาออกมา โอเคเหมือนว่าเซน
อ่ะ
มือเขาจะแตกแล้วพี่ซ่า
จะดูแล้วครับ เซนอยู่ห้องนั้นแหละมันเป็นห้องดู
มือเขาจะแตกแล้ว
ห้องกล้องวงจรปิด
ดูมือเขาจะแตกครับใช้มือขุดอ่ะ มือเขาจะแตกแล้ว
มีคนมือจะแตกแล้วครับ
มันมีอันยากตรงนี้
ใช่เซน
อันนี้มันขุดยากเกินอ่ะ
เอาเอฟเฟกต์ดิ
โอเคเดี๋ยวให้ effect haste 20ไปเลยจะได้เร็วๆโอ้
200เลยได้ไหม มือจะแตกแล้วครับ
เราต้องแกะเป็นรูปอะไรอ่ะ
haste
ขุดออกให้หมดยัง
รูปอะไร รูปอะไรก็ได้ที่มันติดอยู่ตรงกำแพงอะพี่จ้ะ
อ๋อ
ถ้ามันเป็นรูปจุดได้ไหมนะเห็นไหมจุดล่างสุดนั่นน่ะ เอาเป็นรูปจุดนะจ๊ะครับ
อ่ะนี่ไงได้ละเสร็จละ
พับเป็นรูปไหน
อ่ะเสร็จแล้วเหมือนกัน
รูปไหน
ก็เขาทำรูปเนี้ย
เขาขุดเกินไปอันหนึ่งโอเค
เขาทำรูปเนี้ย
เอ้ยอย่าตีดิ
ก็ต้องตายสิ
ทำไมก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ขุดผิดอ่ะ ขุดผิดไง
เขาก็ทำถูกดูดิดูดิเขาทำถูก
รูปไหนพับผิดไปหนึ่งอันก็คือตายไง
ทำไมต้องขุดผิด
เขาทำถูกอะจอมทัพดูดูดู
โอเครอดได้ไปหนึ่งคน
เขาได้เงินเอาเงินมาเอาเงินมา
เดี๋ยวมันต้องผ่านให้หมดก่อน
อย่าพึ่งต้องผ่านให้หมดก่อนทุกคนเกมต่อไป
โอ้ย
เราจะไม่ใช่ทางนู้นทางนั้นคือเกมแบบโคตรโหด
เขาขุดยาก
เกมนี้โอ๊ย เฮ้ยใครหนีผู้คุม แล้วผู้คุมเป็นสไวเวอร์ด้วยนะ เอ้ยเฮ้ยอะไรนะ เฮ้ย map พัง map พัง map พัง
พี่ข้าอยู่ประตู
เฮ้ยตาย
โอเค
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรนะ
ข้างบน มีหน้ามามีหน้ามาพี่ซ่ามีหน้ามา
เหมือนว่าตอนนี้ที่นี่กำลังชุลมุนกันนะครับ โอ้ยไปได้ไงอะ อะไรอะโอ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว คนใช้คำสั่งยังไม่ไหวเลย มันเกินไป ทุกคนหยุดทุกคนหยุดทับ WSE โอเคโอเคโอเคทุกคน
เออ thank you
หายจากการเป็นชุลมุนนะครับ ต่อไปเราจะต้องไปทางสีโอ้ยสีชมพู
สีชมพูโอเคโอเค
ออกไม่ได้จอมทัพ
เขาจะได้ตังค์ไหมเขาได้ตังค์ไหม
ออกไม่ได้
ได้แน่
ออกไม่ได้
ช่วย
ออกไม่ได้
เซนเบาหน่อยเบาหน่อยเซนเบาหน่อยคลิปนะครับ
เขาออกไม่ได้อ่ะ
ทางนี้ทางสีชมพูไม่ใช่ทางนั้น
หลุดเข้ามา
เขาออกไม่ได้
โอเคเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวTP ทุกคนมา พับ โอ้โหดูดิ
TP! TP!
เซนเซนเซนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคทุกคน เกมนี้ก็คือทุกคนเลือกฝั่งใครจะอยู่ฝั่งนี้โอ้ย
เดี๋ยวแล้วทีพีไปทำไม
โอเคโอเคโอเคอ่ะ
คนละสองฝั่ง คนละสองฝั่งแล้วทุกคนมัน จะต้องใช้เบ็ดในการห้อยหัวให้คนนั้นไป
ไปไกลๆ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 
อย่าหยุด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 เราเป็นพันธมิตรกัน
โอเคงั้นเราจะดูสองคนนะครับ
หยุดหยุดอย่าตี อย่าตีจอมทัพตีทำไม
เขาชนะ เขาชนะ
จอมทัพตีทำไมจอมทัพตีทำไม
โอเคโอเค คนชนะก็ไปได้ต่อ
จอมทัพตี
แล้วช่างวันช่างวัน
จอมทัพตีแบบทำไม
เกมต่อไปคือเกมนี้เอ้ยผิดเกมผิดเกมผิดเกม
เออ
มันสับสนอะเกมต่อไปคือเกมนี้ครับ คุณจะต้องหาทางที่ถูกต้อง
สี สี
ไหนอ่ะ
สี
เกมสีแดง เอ้ยเออสีแดงใช่
แดงแดง
ไหนอ่ะอ้าวนี่ไง
คุณจะต้องหาบล็อก
ไหนอ่ะ
barrier หรือว่าตามหนังก็คือกระจก
อ๋อนี่
ว่าทางไหนถูกต้องเอาแล้วเอาแล้ว
อ้าว นึกว่าจะให้เดินไปเลย
ผิดทางผิดทาง
เอ้าเขางงอ่ะ
ต้องกระโดดมันจะเว้นอันละหนึ่งบล็อก
เอาอะไรเนี่ย
อ๋อ โอเคโอเคเก็ตละ
ทางสีแดงนะ
โอเคโอเค ขอเดินขึ้นไปก่อน เฮ้ย
เฮ้ยทางสีแดงทางสีแดงทางสีแดง
คิดเหมือนกันใช่ไหมคิดเหมือนกันใช่ไหมคิด เหมือนกันใช่ไหม
ทุกคนอย่าพึ่งนะ มาทางสีแดง เดี๋ยวจะทับเกมโหมด A ทุกคนเลย
กำลังไปกำลังวิ่งไป นี่ใช่ไหมสีนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ เดี๋ยวไปทุบสีส้มก่อน ไอ้สีส้มนี่ก็เนอะ
คืออะไรให้กดปุ่มเหรอหรือยังไง ให้ทำยังไงไม่เข้าใจ
อย่าพึ่งนะ อันนี้ขอโทษด้วย
ไม่
<laughs> ผู้คุมก็ตาย
เพื่อ
ผู้คุมตาย
ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้จะทำให้คลิปนานขึ้นไง
แล้วเงินอ่ะ
เงินก็ต้องเอาชนะให้หมดกันดี
ผ่านไงผ่านไง
แต่เขาอยากได้เงินอ่ะ
ก็ถ้าผ่านหมดก็ได้เงินไง
เอาเงินมา
ดูตอนนี้นะครับ แมปพังนะครับ โคตรพังเลยแหละแมปอะ
ไม่ใช่ spawn point เลยเหรอ
โอเค เดี๋ยวเซตละ เดี๋ยวเซตให้เดี๋ยวเซตให้
เออจะสปอนคอยหน่อย
เซตไปที่ทางสีแดงนะ
คือตอนนี้เราต้องทำยังไงจ ครับ
ก็หา barrier แล้ว barrier จะอยู่ห่างจากตัวเราหนึ่งบล็อกทางไหนคือ barrier
อ๋อคือให้โดดไปสูงๆเนี่ยเหรอ
มันไม่ได้อ่ะ
ไม่คือแบบนี้ทุกคนดูแบบนี้ เดี๋ยวทัชจะทำโชว์เดี๋ยวที่แบบนี้สมมุตินะ ทุกคนมาดูก่อน
สีอะไรนะ
สีแดง
แดงเหรอแดงอยู่ตรงไหนอะ ปีศาจแดงอยู่แถวๆสีอะไร
ตรงแถวแถวสี
ใกล้ๆสีเขียว
เขียว
อ๋อโอเคใกล้สีเขียว
แล้วเมื่อไหร่จะให้เขาเป็นราชาบ้างอะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้ไง
อ๋อเนี่ยเจอละ
ประมาณโอ๊ยถ้ากระโดดผิดก็จะตาย หาบล็อก barrier สมมุติเราเจอบล็อก barrier ตรงนี้ก็จะโดดไปได้
ไม่ได้ดิขี้โกง
ไม่ได้ขี้โกงแต่มันอยู่ตรงนี้ งั้นก็ด่านนี้ก็ไม่
ช่วยด้วยผมซับในนี้
ไม่ดูนะ เดินออกมาแล้ว
มีใครชนะด่านสุดท้าย เอ้ยเกือบสุดท้าย
เดี๋ยวช่วย
คือ
เอาไป
ด้วย
ด่านนี้เซนจะต้อง
สีส้มเอาไปสีส้ม
สู้อยู่แล้ว
สู้อะไร
โอเคทุกคนจะต้องสู้กัน
เอา
ไม่ยอมไม่ยอม
จริงๆมันไม่ใช่สู้กันนะเฮ้ย
เออเออ
อ้า
อีซ่าอีซ่าอีซ่า
อ้า
เอาตายอ่ะ
เดี๋ยวอยากฆ่าผมได้ไหม
ตายก็บ้ามั้งฮะตายก็บ้ามั้งผู้คุมเตรียมฆ่ามันฆ่ามันซะ
เอาตายแล้ว
โอ้โห
เขาออกไม่ได้อะเขาติดของการเงิน
เดี๋ยวเงินเดี๋ยวได้แน่เอเวอร์ลอ่ะ
ทำตายไม่
เอา
เดี๋ยว
นะ
เงิน
ทำตายทีพีไปหา
เงิน
โอ้ยอีสัสจบ
หน่อย นะครับ
โอ้เซนอย่าพึ่งเซนอย่าพึ่ง
ไม่เดี๋ยวทำเขาตกจากแบบ
เขาออก
ทีพีมาหน่อย
โอ้ตกแบบใช่ไหมเดี๋ยวที
เขาออกจากที่นี่ไม่ได้
ใช่
พีให้
เอาดาบนี้สไลด์มา
โอเคโอเคหยุดหยุดตีหยุดตี
โอเคทุกคน เซน
หยุดตี อีซ่า
อ่า
ให้เราไป
โอเคนี่จะครับนี่จะครับ โอเคโอเคงั้
โอเค
นทุกคนก็เหลือด่านสุดท้ายแล้วด่านนี้ฉันจะบอกเลยว่าโคตรยาก โคตรยาก
ด่านอะไรอ่ะ
โคตรง่าย
อ่ะครับรู้แล้วตรงนี้ใช่ไหม
เซนอย่าครับ
สีไอ้ที่มันเรืองแสงนี่ใช่ไหม
แอด
เจอจะบอกเป็นด่านเขาวงกต
วาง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 จะเข้ายังไงถืออยู่เอาวางดิ
เดี๋ยวรับพีพีให้
จะเข้ายังไงเจอที่แล้วเจอที่แล้ว
วางไม่ได้
เป็นทางสีชมพู
วางตรงนี้ดิวางบล็อกผีโอเค
ไม
นี่แหละ
่
นี่แหละคือด่านที่โหดที่สุด
เฮ้ยหยุดตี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 
จ๊อบอนุญาตให้กระโดดเพราะว่ามันยากมาก
เออยากยากแล้วแต่นะเขาเก่งเขาต้องการเงิน
อีซ่า อีซ่า เราใช้เม็ดเงินขึ้นมาจะมองเห็นสูงขึ้น
โอ้โหโกไม่เป็นไรโกไปเลยเพราะมันโคตรใหญ่
นั่นกำลังจะพูดเลยกำลังจะบอกเลย
งั้นเดี๋ยวจะใส่
อ่ะเขาเจอทางออกแล้ว เขาเจอทางออกแล้ว
ไม่ใช่นะมันทางเข้า
อ่ะอ๋อนั่นมันทางออก
จอร์จจะใส่
จะทำขออาหารได้ไหมหิว
อ๋อได้อันนี้ลืมเตรียมให้ ทับ give at a bread ไม่เอา bread ดีกว่าเอาเป็น beef แล้วกัน
นะ
ไม่ใช่เอา beef ไปเลย
เอาแล้วมันจะอิ่มยังไงอ่ะ
เอา หนึ่งอันแกโหดเนี่ย
ถ้าหิวตายนี่โทษผู้คุมเลยนะ
เลวอ่ะ เลวอ่ะ
เลวมากใช่
ก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละข้าจะไม่ไปไหน
ทับ set spawn ไว้
เดี๋ยว
ไหนบอกมันยากอ่ะ
มันยากจริง
โอเค
แล้วแต่
มันยากเพราะมันไม่ยาก
มันยากเพราะมันมี
โยโย่เป็นจิโว
Vindicator
ใช่มันยากที่สุด
เย้
อย่าเลย
อย่าเลย ไปพาไปเกิดด้วยได้ไงวะน่ะ พาไปเกิดด้วยได้ไงวะน่ะ อย่าเลย
TP ลงมาดิ
ทีพีมาไม่ต้องที
เอาตายก็เกิดข้างล่าง เกิดข้างล่างเลยจอมดับ
เดี๋ยวตอนนี้ต้อง
ฮะเกิดล่างอันนี้ก็เกิดไปแล้วเนี่ย
ก็ดูดิชื่ออยู่ข้างล่างไหมล่ะ
งั้นมา set spawn ตรงนี้
ก็ TP ขึ้นไปก่อน
เคยทีพีนะ ทำไมมัน set spawn มันแปลกๆ
เอาไม่ได้เข้าไปใหม่
โอเคเริ่ม โอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บทับคิว
เนี่ยเกิดที่ไหนก็ไม่รู้
รีเจน
โอเคเกิดในเขาวงกตไอ้วงกตละ
โอเคอีตา555เหมือนผมจะเห็น
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคโอเค งั้นเราจะใจดีให้รีเจนอีตา555ไม่เอาเดี๋ยว
แต่เขาชนะทุกอันเลยทำไมเขาไม่ได้ตังค์อ่ะ
ก็ต้องชนะไอ้นี่ก่อน
เอ้ยแต่เขาชนะไปแล้ว
ฉัน
Vindicator มันมาฆ่าเขาอ่ะ
เดี๋ยวจะให้ไปทางออกใครออกก่อนคนนั้นชนะ โอเคนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงโอเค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 
เข้าง่ายๆ
เขาเข้าไม่ได้อ่ะ
อาจจะ ทางนี้คือทางออก
ไหนทางออก
ทางหน้าเลย
เข้าไหน
โอเคคนที่ชนะ
เข้าก่อนขอบคุณ
เขาเข้าก่อนเขาเข้าก่อน
หมายพี่สร้างของคุณ
รู้แล้วใครชนะรู้แล้วใครชนะ
ไป
คนที่ชนะก็มาเดี๋ยวจะทับคิวทุกคน ไม่อะทับคิวทำไม โอ้โหดูฆ่ากันตายละ
ฆ่ากันตาย
เขาชนะ
ใครอยาก
เขาชนะ
ผมชนะ
ได้เงิน
เซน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 
เขาอยากได้
โอเคเดี๋ยวผู้ชนะมาอยู่ตรงหน้าสุดผู้ชนะอยู่นี่ผู้ชนะมาทางนี้ผู้ชนะอยู่เฉยๆทุกคนถอยก่อนทุกคนถอยก่อน ทุกคนถอยผู้ชนะอยู่นี่
ฝาก
ผู้ชนะเอาคนนี้ไป
เดี๋ยวนะปีศาจ
อ่า
วงกลมคือตัวที่มีข้างๆเมาส์ถูกไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว ผมเป็นคนชนะ
อันนี้สี่เหลี่ยม
มันเหมือนวงกลมอะ
ถ้าเอาดีๆก็อันนี้ไปทุกคนเลยทุกคนชนะ
เย้ เขาได้หมด
เดี๋ยวผม มีอ่ะ
เซเซค่อยๆเก็บ
ไม่ใช่ไม่มีอ่ะ
มันไม่มี diamond
Nether brick เพื่ออะไร Netherite ด้วย
โอเคสำหรับเกมนี้ก็ชิงรางวัลได้ ทุกคนก็ถึงเวลา บ๊ายบายกันทุกคนแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ขอพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ